มันกำลังเกิดอะไรขึ้น และแม้กระทั่งตัวเลขของแบงค์ที่กำลังเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเราจะทำอะไรกับมันเนี่ยมันต้องเริ่มจากคำถามก่อนว่าเรากำลังป่วยเป็นอะไรอะ
อืม
ประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ยกำลังเกิดอะไรขึ้น แล้วที่สำคัญก็คือว่าเรามาจุดนี้ได้อย่างไร
ค่ะ
จุดที่เป็น 89% 90% และขณะเดียวกันก็มี NPL เต็มไปหมดหนี้เสีย
อืม
SM เต็มไปหมดใช่ไหมครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย แล้วตอนนี้ กำลังออกอาการเพราะอะไรบ้าง
อือฮึ
ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า ถ้าเกิดเราถามว่าเรามีปัญหานี้อย่างไรปัญหาที่หนักๆที่เกิดขึ้นในช่วงหลังๆก็คือช่วงโควิด household หรือว่าครัวเรือนเนี่ยมีปัญหาในช่วงโควิดเพราะว่าเขาจำเป็นต้องกู้
ค่ะ
ภาคท่องเที่ยวมีคนอยู่ในภาคนั้นเกือบ10 ล้านคน 10 ล้านคนเนี่ย ในช่วงโควิดเนี่ยคุณเฟิร์นเห็นไหมครับว่าไม่มีนักท่องเที่ยวมาแม้กระทั่งคนไทยยังไม่กล้าออกจากบ้านเลยอ่ะเพราะฉะนั้นภาคท่องเที่ยวทั้งภาค10
อืม
ล้านคนคือตกงาน
อืม
แล้วมันไม่ใช่ตกงานวันเดียวนะครับเนื่องจากเรากลัวโควิดกันเราก็เลยไม่กล้าเปิดประเทศใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็หมายความว่าเป็นเวลา2 ปีกว่าๆตอนแรกๆเขาทำยังไงเขาก็เอาเงินออมที่เขามีกำไรที่เขาเคยได้ในช่วงก่อนหน้าเนี่ยมาใช้จ่ายก่อนแต่เนื่องจากมันยาวเกินไปเขาก็หมดสินทรัพย์
อือฮึ อืม
บางคนสินทรัพย์ที่ใช้ในการทำมาหากินเนี่ยขายไป
อืม
แล้วก็เอาสภาพคล่องออกมาใช่ไหมครับแล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้ถึงระดับหนึ่งแต่ถึงจุดหนึ่งนะเนื่องจากมัน2 ปี 3 ปีเนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้เพราะแม้กระทั่งเปิดปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ว่าท่องเที่ยวจะกลับมานะคุณเฟิร์นในวันนี้ท่องเที่ยวยังไม่กลับไปที่เดิมเลย
ค่ะ อืม
คือในวันนี้ ปลายปีปีนี้จะได้36-37 ล้านเนี่ยก็ไม่ใช่40 ล้านอย่างช่วงก่อนหน้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หมายความว่า
อืม
ภาคท่องเที่ยวเนี่ยก็อัตคัดมาเป็นเวลานานแล้วพอถึงจุดหนึ่งสินทรัพย์เดิมก็ใช้หมดแล้ว ของที่ขายได้ก็ขายหมดแล้วบางทีเขาก็ต้องกู้
อืม
แล้วพอกู้ธรรมดาหมดแล้วเขาก็ต้องหนีไปกู้นอกระบบวันนี้เราต้องพูดเรื่องนอกระบบผมมั่นใจเลยคือถ้าเกิดเราไม่พูดทั้งหมดเราจะไม่เข้าใจว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นที่ประเทศไทย
ค่ะ อือฮึ
ในวันนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราได้ ทำให้ประชาชนจำนวนมาก ต้องออกไปกู้ในสิ่งที่เขาไม่ควรจะกู้ โดยเฉพาะกู้นอกระบบ
อืม
ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่กำลังเกิด
ซึ่งจริงๆตัวเลขอาจารย์พอประเมินได้ไหมคะว่ามันใหญ่แค่ไหนเมื่อเทียบกับสินเชื่อในระบบที่มีอยู่จริงเยอะกว่า
เยอะ คุณ เยอะเยอะกว่าที่คนพูดกันแย่ผมพูดอย่างนี้ก็แล้วกันเพราะว่าเวลาคุณเฟิร์นบอกให้เขาไปจับมาใช่ไหมแล้วช่วยรายงานว่าใครเป็นหนี้นอกระบบใช่ไหมแล้วตำรวจจะไปจับเขาว่าเขารายงานได้เป็นหลักหมื่นน่ะเล็กนิดเดียวใช่ไหมแต่ความจริงมันไม่ใช่เพราะผมถามใครๆก็คนนั้นก็มีปัญหาคนนี้ก็มีความจริงคุณเฟิร์นควรจะถามว่าที่จ่ายไม่ได้นะหนี้นอกระบบใช่ไหม
อืม ค่ะ อื
ใช่ไหม
ม
นี่คือหัวใจเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วผมบอกเลยนะครับว่าแต่ก่อนเนี่ยคนเนี่ยถ้าเกิดธุรกิจมันดีเนี่ยเขาก็ไม่ต้องไปหาคนพวกนี้
อือฮึ
แต่วันที่เขาคับขันที่สุดของชีวิตเขาไม่มีอะไรจะกินแล้วอ่ะ
อืม
อย่างคุณสุทัศน์บอกเมื่อกี้อ่ะรถก็จำนำแล้วอ่ะ
อืมอืม
แล้วก็จ่ายไม่ได้แล้วใช่ไหมครับเขาก็ต้องออกไปกู้คนที่ไม่ใช่แล้วพวกนี้ตอนแรกๆเขาก็มาดีเขาบอกคุณป้าเอาไปก่อนเลย100,000 เสร็จแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยแสนนึงนี่ดอกเบี้ย 20% นะครับบางที่
ครับดอกก่อน
ค่ะต่อเดือนนะ
30% ต่อเดือนต่อเดือน
เดือนนะครับต่อเดือนต่อเดือน
ไม่ใช่ต่อปีนะ
ต่อเดือนต่อเดือนเราคิดเป็นวันด้วยคือคิดเป็น
นะครับ ต่อเดือน
อืม
วัน
ครับ
20% ต่อเดือนก็คือกู้ไปแสนนึงอ่ะคุณเฟิร์นลองคิดดูสิว่าเดือนหนึ่งต้องจ่าย 20,000
อืมนี่คือแค่ค่าดอก
ค่าดอกแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยพอผ่านไปแล้วเนี่ยคุณเฟิร์นก็จ่ายคืนเขาได้เดือนละหมื่นเขาบอกป้าไม่ต้องกลัวคุณลุงไม่ต้องกลัวก็ทบต้นกันแล้วกัน
อือฮึ
ผมปล่อยให้เพิ่มเนี่ยคือเห็นไหมคือหมายความว่าผมไม่เอาได้10,000ผมพอแล้ว
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็นับเข้าเป็นที่เงินต้นนะ
อืม
คุณเฟิร์นทราบไหมถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยจากแสนหนึ่งปลายปีก็เท่ากับ เงินต้นเท่ากับ 220,000 บาทเงินส่วนที่เหลือเนี่ยความจริงอาจจะเกินนั้นเพราะมันทบต้นไปอีก
ก็แปลว่าแค่จ่าย
ทบไปอีก
ใช่
ดอกเบี้ยก็เดือนหนึ่ง40,000กว่า
ต่อไปปีถัดไปปีถัดไป
ปีที่2
ปีที่2 40,000แล้วคุณเฟิร์นทราบไหมว่าปีที่2ก็เหมือนเดิม
ทบต้นอีก
ก็จ่ายได้แค่หมื่นเดียว ก็เขาก็บอกไม่เป็นไร 30,000 30,000ก็ทบต้นไป พอปีที่3นะก็ 600,000 600,000เนี่ยดอกเบี้ย 20% ในปีที่3คุณเฟิร์นต้องจ่ายเขาประมาณเดือนละ 120,000คุณเฟิร์นมีรายได้ไม่จ่ายเขาเดือนละหมื่นอ่ะคุณเฟิร์นลองคิดดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วผมเลยบอกไงครับว่า
ค่ะ
นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของปัญหาของหลายๆคนขณะนี้เพราะว่าตัวของหนี้ที่อยู่นอกระบบเนี่ยมันใช้เวลาโตมันเหมือนมะเร็งคุณเฟิร์น
ใช่
ค่ะค่ะ
มะเร็งเนี่ยเป็นปีแรกไม่ตื่นเต้นเพราะมันยังเล็กอยู่
อือฮึ
แต่พอมันเริ่มโตมันเริ่มกระจายเนี่ยมันกินทุกอย่างของเราไปหมดเลยแล้วถึงวันสุดท้ายเนี่ยมันแทบจะดูดทุกอย่างที่เรากินเข้าไปแล้วสุดท้ายแล้วก็หมดแรงใช่ไหมครับ
อืม อืม อืม
นี่คือหัวใจที่กำลังเกิดขึ้นแต่คนเนี่ยพอเราไปพูดถึงว่าเรามีหนี้ทำไมเขาไม่ปล่อยคนนี้ไม่ปล่อยคนนี้เกิดอะไรปัญหาคือมันไม่ใช่แค่ตรงนั้น
ค่ะ
เพราะปัญหาที่หน้าตักทั้งหมดของประชาชนคือว่าเขาไม่ได้กู้จากที่เป็นเรียกว่าสถาบันอย่างเดียว
สถาบันการเงินอย่างเดียวไม่ได้กู้ในระบบ
ใช่
ใช่
นอกระบบนี่แหละปัญหาคุณ
ใช่
ใช่ครับ
สุทัศน์อยากขยายความไหมก่อนที่มันจะไปถึงนอกระบบมันจะมาอยู่ที่คุณสุทัศน์ก่อนถูก
ใช่
เดี๋ยวผมขอขยายนอกระบบนิดนึงนะอันนี้ผมว่าเป็นประเด็นที่
ค่ะ
เราไม่คุยไม่ได้เลย
อืม
อย่างหนี้ครัวเรือนที่เราคุยกัน 89% ของ GDP หรือประมาณ16ล้านล้านบาทเนี่ยตัวเลขกลมๆนะ
อืม
ไม่รวมนอกระบบนะ
อือฮึ
แล้วมันก็มีตัวเลขต่างๆนานานะว่านอกระบบคือเท่าไหร่
ค่ะ
มีแต่ตัวเลขเล็กๆแบบไม่กี่พันกี่หมื่นล้านบาทซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
ใช่ ใช่ มันเป็นไปไม่ได้
ซึ่ง คุณลองไปถามพ่อค้าแม่ค้าตามตลาด
อืม
ว่าสมมติคุณนับแผง100แผง
อืม
เป็นหนี้นอกระบบเท่าไหร่
อืม
แล้วผมว่าคำถามที่เราต้องตั้งให้ถูกเลยคือว่า
ค่ะ
หนี้ระบบมันมายังไงนะครับ ถ้าถามคนทั่วไปแล้วกันคนทั่วไปถามว่ามีใครไหมถ้าเลือกได้จะขอกู้กับหนี้นอกระบบคำถามคือไม่มี
ไม่น่ามีอืม
คนทุกคน อยากเป็นหนี้ในระบบทั้งนั้นเพราะหนี้ในระบบเนี่ยอย่างมากก็คือฟ้อง
อือฮึ ค่ะ
ไม่มีอะไรมากกว่านั้นถูกไหมครับโทรศัพท์ไปฟ้อง
อืม
โทรศัพท์ไปทวงถาม แล้วก็ฟ้องทำได้แค่นี้
ตามกระบวนการ
ตามกฎหมายได้แค่นี้นะครับแต่คำถามคือหนี้ระบบทำไมถึงยังมีอยู่ทั่วทุกหย่อมย่าในเมืองไทย สาเหตุคือ อันนี้ ผมว่าเราต้องคุยกันเรื่องนี้นะคือ
อืม
คนต้องการสินเชื่อ
อืม
นะครับแต่ในระบบเนี่ยไม่สามารถปล่อยได้
อืม
เนื่องจากอาจจะมีความเสี่ยงเกินกว่า ที่ในระบบจะรับได้
อือฮึ
หรือเพดานดอกเบี้ยซึ่งผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันเหมือนกัน ว่าประเทศไทยมีเพดานดอกเบี้ยอยู่ในสินเชื่อบางประเภทนะครับ
ค่ะ ซึ่งเพดานเป็นยังไงนะคะคุณสุทัศน์
จำนำทะเบียน 24% personal loan 25 นะครับ
อืม
เราฟังดูเหมือนเยอะแต่พวกนี้มันเป็น loan size ขนาดเล็กเล็กมากนะครับ
อืม
คราวนี้ หลักการง่ายๆของผู้ประกอบการแล้วกันครับจะเป็นธนาคารจะเป็น non bank หรือจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเขามีเงินต้นอยู่100 บาท แล้วปีที่2เงินต้นเขาเหลือ80เพราะเขาขาดทุน
อืม อืม
ปีที่3ก็เหลือ
อือฮึ
60ถามว่าจะมีใครทำสิ่งนี้ไหมไม่มี แต่ถ้าปีแรกเขามี100ปีที่2มี
อือฮึ
105ปีที่3มี108คนก็จะทำต่อใช่ไหมครับ
อืม
คราวนี้เรารู้แล้วว่า คนทุกคนถ้าเลือกได้อยากเป็น
อืม
หนี้ในระบบไม่อยากเป็นหนี้นอกระบบ
ค่ะ
แต่คนส่วนใหญ่เข้าไม่ถึง
อือฮึ
แล้วก็เป็นหนี้นอกระบบเพราะว่าในระบบให้ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นผมอยากจะชวนนึงนะเพราะว่าจริงๆวิธีการแก้ปัญหาคือต้องทำให้ในระบบใหญ่ขึ้น
อืม
เพื่อที่จะขยายออกไปนอกระบบ
อืม
ซึ่งในระบบเนี่ยมีต้นทุนการเงินต่ำกว่าอยู่แล้วนะครับมีระบบบริหารจัดการที่ดีเพราะว่ายังไงมันสามารถทำให้
ค่ะ
มันมีวิธีแหละครับที่จะทำให้ในระบบออกไปได้นะครับ
แต่จริงๆที่เราคุยกันอันนี้ต้องถามแบบ frankly เลยนะคะเราอยู่ในระบบกันคำถามคือเราทำให้มันใหญ่ขึ้นได้ไหมในความเป็นจริงคุณบัณฑิตมองเรื่องนี้ยังไงคะเพราะว่าวันนี้ในระบบมีสภาพคล่องมีแต่เราก็กังวลเหมือนกันด้วยเงื่อนไขบางประการที่ตีกรอบเอาไว้
มันทำให้ใหญ่ได้นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย มันต้องมีเขาเรียกว่า ผู้ดูแลที่ดูแลใกล้ชิด เพราะหนี้เหล่านี้เป็นหนี้เล็กนะครับ
อืม
มันต้องการการจัดการที่ใกล้ชิดสถาบันการเงินส่วนใหญ่เนี่ยจะคุ้นเคยกับการจัดการที่เป็นเรียกว่ารีโมทหน่อยนะครับ ไม่ค่อยได้ตาม
อืม
เพราะว่ากำลังคนไม่พอ
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรเพื่อให้มีการติดตามหนี้พวกนี้ได้ใกล้ชิด เพราะว่าเราเคยคุยกัน ในหลายฟอรัมว่าผู้บริโภคเราเนี่ยมีวินัยทางการเงินหรือเปล่า
อืม
นะครับ อันนี้สำคัญด้วย บางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าผู้บริโภคของเราเนี่ยใช้จ่ายเงินเกินตัว
ค่ะ
ในของที่ไม่จำเป็น อันนี้มันเป็นสิ่งที่ เปิดเป็นมานานแล้ว
อืม
นะครับ จะเห็นว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยไปกินกาแฟแก้วละ100 กว่าบาทเพื่อถ่ายรูปครับ
แต่นี่มีเป็นพันด้วยค่ะ
อันนี้ก็
พัน
<laughs> นะครับ มันเป็นของที่ไม่จำเป็นต่อชีวิต การกู้หลายๆเคสเป็นจำนวนมากเนี่ย กู้ไป ใช้ในความสิ่งที่ไม่จำเป็น
ค่ะ
นี้ต้องบอกว่าภาษีที่รัฐบาลใช้เนี่ยที่เราใช้อยู่ทุกวันที่ได้เยอะเนี่ยสมัยก่อนไม่มี เดี๋ยวนี้มี VAT ก็คือ value added tax มันเป็น consumption base ถึงเวลาแล้วยังที่ว่าเราจะบอกว่า VAT สำหรับของที่จำเป็น เหลือ0ถึง1%
อื
นะครับ
ม
ของที่ไม่จำเป็น ผมอาจจะแตะ sensitive issue นะครับเหล้ายาปลาปิ้งอะไรเงี้ยเหล้าพวกสุรา
อืม
ลดแพงๆ VAT 25%ไหม
อืม
นะครับจิวเวลรี่ที่เกินกระเป๋าที่แพงๆเป็น step VAT คุณสามารถที่จะใช้ได้คุณต้องจ่าย
อืม
tax
อือฮึ
นะครับอะไรที่ไม่จำเป็น
อืม
VAT แพง
ค่ะ
นะครับ รัฐบาลก็จะต้องกลับมาที่เมื่อกี้ท่านดร.กอบศักดิ์บอกว่ารัฐบาล finance มาเพื่อให้เกิด growth
ค่ะ
corporate finance มาเพื่อให้เกิด growth ตอนนี้ consumer finance เพื่อให้เกิด growth เราควรจะกลับไป square one ไหมว่ารัฐบาลต้อง invest เพื่อให้เกิด growth ใหม่
อืม
อือฮึ
รัฐบาลตอนนี้ debt ก็เต็มคอ
ค่ะ
รัฐบาลจะเอาเงินที่ไหนมา ก็ต้อง มีภาษีนะครับ consumption tax เนี่ยเป็นตัวที่จะเก็บได้เยอะที่สุด
อืม
ผมอาจจะมีแนวคิดที่สุดโต่งนิดนึงนะ มันอาจจะต้องกลับมาที่
ค่ะ น่าสนใจค่ะ
square one แล้วล่ะ
อืมอืมน่าสนใจเพราะว่าไม่มีใครพูดถึงเรื่อง VAT ที่มันมีหลาย layer ว่าของจำเป็นของไม่จำเป็นนะคะว่ามันอาจจะ
อือฮึ
ไม่ควรคิดในอัตราเดียวกันหรือไม่นี่คือสิ่งที่คุณบัณฑิตตั้งคำถามขึ้นมานะคะเพราะอย่าลืมว่ายิ่งถ้าเราปรับในส่วนของตัวรายได้ให้เข้ารัฐได้มากเท่าไหร่
ใช่ อือฮึ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะมีเม็ดเงินไป invest นะ
อืม
แต่ไม่ใช่ไป spend อันนี้เราต้องแยกกันด้วยมันคือ investment ถูกไหมคะที่มาจากภาครัฐ
ส่วนหนึ่งเอาไปช่วยเหลือคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อืม อืม
แล้วส่วนหลักๆเอาไป invest for long term growth
ค่ะ
นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราอาจจะต้องแตะก็คือเรื่อง responsible lending
อืม
นะครับ banker เนี่ยในช่วงหนึ่งเนี่ยบางทีเขาอาจจะลูกหนี้ลูกค้าเขาไม่อยากจะกู้จะขยาย แต่ก็ไปบอกดอกถูกนะเอาไปเหอะ ขยายจากโรงงานที่จาก
ใช่ๆๆ
แสนตันนะครับ
ค่ะ
พี่ขยายไปเลย500,000 ตันนะครับเราปล่อยกู้เต็มที่พอเกิด
อืม
crisis ปุ๊บไอ้500,000 ตันก็ไม่ได้ใช้ไอ้แสนตันนั่นก็เผลอๆไม่ได้ใช้ด้วย
ค่ะ
แต่นี่มันกองอยู่แล้วดอกเบี้ยต้องจ่าย
อะฮะ
จะทำยังไงฮะรายได้ไม่เข้าก็โดนยึด
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมว่าธปท.ท่าน initiative ท่านดี พอมาถึงเราเนี่ยถามว่าผมซื้อหนี้เสียมา
อืม
ผมก็มีหน้าที่นะฮะโดยทางอ้อม responsible lending ยังไง
ค่ะ
เพื่อให้เขาผ่อนแล้วเขาอยู่ได้
อะฮะ
ถ้าผ่อนแบบที่เขาเคยผ่อนธนาคารมาเขาอยู่ไม่ได้แน่นอน
อืม
นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าเขาไม่ปล่อยกู้ มีหลายเคสเยอะมากเลยที่ ซื้อ บ้านจากแบงค์นะฮะ
ค่ะ
ผ่านแบงค์แบงค์ไม่ปล่อย เราดูเครดิตถ้าผ่าน มาผ่อนกับเราได้
อ๋อเราปล่อยให้ด้วย
เราไม่ได้ปล่อยกู้นะฮะแต่บ้าน asset จะเป็นของเราอยู่เขาแค่มาผ่อนในสัญญากับเรา
อ๋อ ค่ะค่ะ
เราเป็นกลจักรที่พยายามช่วยให้ asset มันกลับไปในระบบ
ซึ่งจริงๆมันก็เหมือนที่คุณสุทัศน์บอกมันก็เป็นการขยายอย่างหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้พึ่งสถาบันการเงินอย่างเดียวแต่แบมก็ช่วยในการให้คนมีบ้านและมองว่าศักยภาพในการผ่อนชำระเขายังมีอยู่
ใช่ อืม
แม้จะไม่ผ่านเกณฑ์ของแบงก์ก็ตาม
อืม
นี่คือสิ่งที่เรากำลังทำนะคะอาจารย์มีคำแนะนำยังไงบ้างกับสิ่งที่มันน่าจะเป็นทางออกหรือว่าวิธีทำที่เราจะสามารถ
ครับ
ผ่านพ้นสถานการณ์คับขันนี้ไปได้เนี่ยค่ะ
ก่อนไปถึงทางออกเนี่ยผมขอพูดอันหนึ่งได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
เมื่อกี้ผมว่าร้ายให้กับนอกระบบไปเยอะ
<laughs>
ในระบบก็มีปัญหา
อืม
ผมขอบอกในระบบก็มีปัญหาไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ยุติธรรม
อือฮึ
ผมคิดว่าในระบบเนี่ยมีปัญหาเพราะว่าเราแข่งกันปล่อยคือบางทีอะสังเกตไหม
อ๋อ
คุณเฟิร์นลองคิดสิว่าบางคนเนี่ยมีบัตรเครดิต15ใบได้ยังไง
อืม
ใช่ไหมแล้วการที่มีบัตรเครดิต15ใบเนี่ยอนุมัติมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยใช้ไปเนี่ยสุดท้ายก็ไม่มีทางจ่ายคืนได้หมด นี่คือปัญหาเลยผมเห็นมาหลายคนนะครับ
ค่ะ
มีบัตรเยอะสุดท้ายก็คือเหลืออยู่3ใบ4ใบที่ยังจ่ายเขาอยู่
อืม
แล้วใบที่เหลือไปถามว่าทำไมเขาบอกก็ให้เขาทวงไปแต่ว่าทั้งหมดมันต้องเริ่มถามว่า คนเนี่ยในระบบที่ไปปล่อยเขาอะ
ตั้งแต่ต้น
ให้บัตรเขาไปได้ยังไงตั้งแต่ต้นใช่ไหมครับอันนี้นี่คือหัวใจ
อืม อือฮึ
แล้วมันไม่ใช่แค่บัตรเครดิตอย่างเดียวมันอย่างอื่นด้วย มันคือหนี้รถหนี้บ้านหนี้ personal loan หนี้สารพัดอย่างเลยที่เราดำเนินการไป
ค่ะ
ผมคิดว่ามันต้องพูดความจริงอะเพราะว่า
อืม
89% ถึง 90% มันไม่ใช่นอกระบบ
อือฮึ
มันคือในระบบมันคือเรานี่แหละที่ดำเนินการแล้วแข่งกันแล้ว มันก็คือว่าคนปล่อยกู้ก็กล้าปล่อย แข่งกันปล่อยแล้วก็กล้าปล่อยคิดว่าเดี๋ยวมันก็ไปได้ในขณะเดียวกันคนกู้ก็มีความรู้สึกว่ากู้ได้เช่นเดียวกันใช้ได้เพราะว่าเขาให้เรามา
อืม อืม
แล้วก็มองทะลุว่า คิดว่าดอกเบี้ยมันต่ำอย่างเงี้ยเราจ่ายได้แต่ว่าสถานการณ์มันก็เปลี่ยน
เปลี่ยนความกลัวเป็นความหวัง เตรียมความพร้อมในช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตาย กับ The Standard Economic Forum 2024 Brave New World เศรษฐกิจไทยไล่กวดโลกใหม่ สกัดทุกความรู้ปี 2025 ให้คุณก้าวทันเทรนด์โลกในเวลาเพียงแค่ 3 วัน เจาะลึกเมกะเทรนด์ใหญ่เมื่อ AI ฉลาดกว่ามนุษย์ ทุนจีนครองโลก สงครามยืดเยื้อ อุตสาหกรรมถูก disrupt สิ่งแวดล้อมทำลายเศรษฐกิจ พร้อมล้วง insight เศรษฐกิจการเมืองการศึกษาไทยจะปรับตัวอย่างไร ไม่ให้ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง นี่คือฟอรัมที่คุณจะได้ร่วมฟังผู้ออกแบบนโยบายตัวจริง วางแผนอะไร คิดอะไร และได้คลุกวงในผู้นำระดับโลกและไทยมากกว่า 40 ชีวิต สุรเกียรติเสถียรไทย ปานปรีพหิทธานุกร วีระไทยสันติประภพ สุรชาติบำรุงสุข วิลเลียม อีไฮเน็ก บรรยงพงพาณิชย์ สมเกียรติตั้งกิจวานิช สุภลักษณ์อัมพุทธ สันติธานเสถียรไทย การดีเลียวไพโรจน์ จี๊บคลาย และ speaker ชั้นนำอีกมากมาย พบกันวันที่ 13-15 พฤศจิกายนนี้ที่พารากอนฮอลล์ชั้น 5 สยามพารากอน ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Zip Event ครับ